Report ต่อมานั่นก็คือ report สุดท้ายของรายการแล้วนะคะ อย่างที่แจ้ง ว่าในส่วนของ report การคำนวณนะคะ ก็จะมีทั้งรายปีรายเดือน และก็แบบ category นะคะ ในตัวสุดท้ายของ วันนี้ Asset Transaction Summary นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะในส่วนนี้นะคะ เราจะใช้บริการตรงจุดนี้ก็ได้หรือโดยปกติแล้ว ทางเทรนเนอร์ไม่แน่ใจว่าทาง User ได้ใช้ไหมนะคะ แต่เราก็ดูคร่าวๆกัน ในส่วนของ Transaction Summary ค่ะ report ตรงจุดนี้นะคะ เช่นเดิมก็คือก็จะมี ตรงให้ฟิลเตอร์ก็คือวันที่นะคะ ว่าเราอยากดู report รายการนี้เป็นวันที่หรือ เป็นทั้งเดือนนะคะ ถ้าวันทั้งเดือนเราก็เลือกตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็ถึงสิ้นเดือนนะคะ พอเราเลือกเสร็จนะคะ ข้อมูลเราก็จะดึง report เลยไหม หรือจะเลือกซอส โดย category หรือจะซอสมาใน Department ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ยังในส่วนของการ group นะคะ group report ว่าจะออก report ในแบบไหน ในแบบของ running asset code running number code หรือ เลือกตาม category นะคะ หรือ department เลือกได้หมดนะคะ report ก็จะจัดรูปทางระบบก็จะจัดรูปแบบของ report ให้ ค่ะ ต่อมาในส่วน ที่ จะต้องกรุ๊ปเพิ่มนั่นก็คือ เราจะเลือกในส่วนของเดบิตหรือเครดิต หรือจะเลือกดูทั้งหมด เรามาลองเลือกดูทั้งหมดกันก่อนนะคะ เมื่อเราคลิกโอเคนะคะ report ก็จะโชว์ในส่วนของ transaction summary ที่มีการนำเข้าตั้งแต่วันที่ที่เราเลือกนะคะ ก็จะใน part โค้ดบัญชีด้านเดบิตและเครดิตพร้อมทั้งโชว์จำนวนในส่วนของ ค่าเสื่อมสะสมให้นะคะ หน้าตาของ report ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ในส่วนของ Asset นะคะ ก็จะ พูดกันคร่าวๆ ในส่วนของการลงทะเบียนนะคะ การตัดค่าเสื่อมและการ คำนวณค่าเสื่อม รวมทั้งการออก report นะคะ สุดท้ายของวันนี้เลยจริงๆ ในส่วนของการ train ใน part ของ Asset Management นั่นก็คือการ close period นะคะ การ close period ก็ง่ายๆค่ะ ก็คือ จะเป็นการ เหมือนกับการปิดประตู ในส่วนของระบบ Asset นะคะ เมื่อเรามีการ ปิดหรือการ close period ไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก นะคะ Close period ทำยังไงนะคะ เราแค่เราคลิกขึ้นมาดูวันที่ที่เราต้องการดำเนินการนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกโอเคนะคะ ระบบก็จะ ทำการคำนวณให้นะคะ recal คำนวณตั้งแต่ ข้อมูลเก่ายันข้อมูลปัจจุบันนะคะ เพื่อ บันทึกเป็น record ไว้สุดท้ายนะคะ แล้วคลิกโอเค นั่นคือเสร็จสมบูรณ์ในการ ดำเนินการในส่วนของ Asset Register